วันนี้มีความ สุขมีความชื่นชมยินดี ที่ได้มาอยู่ที่จังหวัดตรังอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะจะมีพันธกิจของพระเจ้าในพระวิหารหลังนี้ เป็น พันธกิจที่มีความสำคัญมาก สำหรับประชากรของพระองค์เพราะเราตระหนักว่า โรคภัยกำลังคุกคามเบียดเบียนและเราพบว่า โรคที่เป็นกันมากที่สุดคือโรคความดันโลหิตเพราะฉะนั้นสภาคริสตจักรในประเทศไทยโดยคณะผู้บริหาร ก็ได้กำหนดให้มีโครงการนี้ขึ้นเพื่อที่จะ ดูแล ป้องกันซึ่งกันและกันให้พ้นจากโรคร้ายที่คุกคามที่เราเรียกว่า มัจจุราชมืดเนี่ยนะครับมัจจุราชเงียบ ที่มันเข้ามาหาชีวิตเราแบบไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการป้องกันก็จะช่วยอันนี้เป็นนโยบาย ของสภาคริสตจักรในประเทศไทยที่อยากจะให้เราทุกๆคนดูแลซึ่งกันและกัน ก็ขอพี่น้องได้อธิษฐานเผื่อเพราะเราจะทำอย่างนี้ไป ทั่ว ประเทศนะครับในพื้นที่ของสภาคริสตจักรในประเทศไทยขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมในนามผู้บริหารสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับ วันนี้ได้มาเยี่ยมคริสตจักรภาคที่สิบเจ็ด แล้วก็คริสตจักรภาคที่เก้า ก็มีบางส่วนนะครับมาจากภาคเจ็ดและภาคสิบสองผู้รับใช้พระเจ้านะครับจากคริสตจักรภาค หมวดคริสเตียนสารธรรมและจุดประกาศ แล้วก็บรรดาผู้รับใช้พระเจ้ามารวมตัวกันที่นี่ นะครับเพื่อมารับฟังนโยบายของสภาคริสตจักรในประเทศไทย โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพของผู้รับใช้พระเจ้าทุกคนรวมถึงมวลสมาชิกของคริสตจักรทุกๆแห่ง โดยการที่สภาคริสตจักรได้จัดเครื่องวัดความดันนะครับให้กับทุกๆคริสตจักร เพื่อว่าจะได้ช่วยกันดูแลผู้รับใช้พระเจ้าทุกๆคนให้มีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นวิธีการป้องกันโรคอย่างหนึ่ง แล้วก็ศิษยาภิบาลผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยก็จะไปดูแลมวลสมาชิกในคริสตจักรของตนเองนะเพื่อเป็นการแนะนำในการดำรงชีวิตประจำวันในการดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็ป้องกันนะให้รักษาสุขภาพที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์เพื่อมีชีวิตดำรงอยู่นะครับในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าร่วมกันต่อไปก็ขอพระเจ้าอวยพรให้กิจกรรมนี้ได้ประสบความสำเร็จขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
ครับ
ข้ามอบทุกสิ่งแด่พระเยซูยอมถวายด้วยความยินดี ข้าจะรักและพึ่งพระเยซูต่อ พระพักตร์ตลอดชีวิต ข้าขอมอบเธอไว้ ข้าขอมอบเธอไว้ มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้ามอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูข้า นอบน้อมกราบพระบาทา ความสุขโลกนี้ข้า ละทิ้งแล้วขอ พระองค์ทรงโปรดรับข้า ข้า ขอมอบเธอไว้ ข้า ขอมอบเธอไว้ มอบถวายหมด
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำทีมแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับ ก็ร่วมกับสภาคริสตจักร ก็มา มาการมาทำการตรวจสุขภาพนะครับ คนในจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ร่วมกับให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับ
ข้า ขอมอบเธอไว้ มอบถวายหมดแด่พระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐ ข้า มอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูข้า ถวายทั้งใจกายา โปรดประทานความรักและฤทธาขอ พระพรไหลหลั่งลงมา ข้าขอมอบเธอไว้ ข้า ขอมอบเธอไว้ มอบถวายหมดแด่ พระเยซู พระผู้ช่วยประเสริฐ มอบถวายหมดแด่ พระเยซู พระ ผู้ช่วยประเสริฐ
วันเวลาที่เปลี่ยนไป พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง มีความรักและเมตตาอยู่เสมอ ตัวเราอาจจะหวั่นไหว พระองค์ยังเหมือนเดิม เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ วันที่แดดจะแผดเผา ทรงเป็นเงาร่มเย็น เป็นความหวังเป็นทางรอดอยู่เสมอ คืนและวันที่เหน็บหนาว พระองค์อยู่ข้างเรา เป็นพระเจ้าของเราอยู่เรื่อยไป พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควรที่จะรับการโมทนา เพราะพระองค์แสนดี และไม่มีใครจะเหมือนพระองค์ทรง
ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่ทาง สภาคริสตจักรในประเทศไทยได้มามอบสิ่งดีๆให้กับคริสตจักรภาคที่สิบเจ็ดในเรื่องโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพนะครับเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงซึ่งได้นำเครื่องวัดความดันแล้วก็มาให้ความรู้จาก โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะครับแล้วก็ ทีมงาน ผู้ที่มาแนะนำการใช้ เครื่องมือวัดความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นเรื่องที่ทางคริสตจักร ของสภาคริสตจักรในประเทศไทยก็เป็นห่วงนะฮะในเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คริสตจักรภาคก็เห็นเห็นด้วยเนื่องจากว่าเรามีพี่น้องในคริสตจักรภาคสิบเจ็ดนี่ก็เป็น อย่างนี้อยู่หลายท่านโดยเฉพาะผู้รับใช้นะครับ ซึ่งเมื่อได้ผ่านการอบรมตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดผลโดยการมีเครื่องวัดความดันไปบริการพี่น้องในคริสตจักรแล้วก็สามารถดูแลควบคุมตัวเองที่จะให้อยู่ มีชีวิตยืนยาวเพื่อรับใช้พระเจ้า ก็ขอขอบคุณทางสภาคริสตจักรขอบคุณทาง โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็ทางบริษัทที่เขามาแนะนำให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณทางสภาคริสตจักรที่ได้เห็นความสำคัญของสุขภาพร่างกายทั้งสมาชิกและก็ผู้รับใช้ของพระเจ้าด้วยกันนะครับได้มอบให้เราได้มีเครื่องวัดความดันที่มีคุณภาพที่เหมาะสมในการที่จะทำให้ สมาชิกได้รู้เท่าทันในโรคต่างๆนะครับเราทางคริสตจักรก็ต้องขอขอบคุณเข้ามาณที่นี่ด้วยนะครับเราจะเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเราที่เป็นพระวิหารของพระเจ้าในการถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยกัน ก็ขอขอบคุณมาณที่นี่ครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโครงการที่ส่งมอบเครื่องวัดความดันให้กับทางคริสตจักรท้องถิ่น เป็นโครงการที่ตอบสนองสำหรับคริสตจักรท้องถิ่นเป็นอย่างมากตรงเป้าหมายเลย เพราะว่าคริสตจักรท้องถิ่นส่วนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ชาย เขาไม่ชอบไปโรงพยาบาลกัน เป็นการดูแลจากทางสภาคริสตจักรแห่งประเทศไทยที่ได้ดูแลทั้งผู้รับใช้ของพระเจ้า และสมาชิกในคริสตจักรของพระเจ้า ทางคริสตจักรท้องถิ่นขอขอบคุณมาณที่นี้เป็นอย่างมากขอบ
ผมชื่อกิตินะครับนามสกุลพลวัฒน์เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรนาสีทอง อยู่จังหวัดสงขลาครับภาคที่เจ็ดในสภาคริสตจักรในประเทศไทยนะครับ วันนี้ก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโครงการดีๆครับเพื่อจะดูแลสวัสดิการนะครับสวัสดิภาพของพี่น้องสมาชิก ในคริสตจักรนะครับรวมทั้งผู้รับใช้ของพระเจ้าซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับที่ผู้รับใช้พระเจ้าจำเป็นจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่จะได้ดูแลพี่น้องสมาชิกนะครับแล้วก็โครงการในวันนี้ก็ประทับใจมากนะครับสำหรับคำแนะนำที่ดีๆนะครับจากคุณหมอก็ดีหรือว่าจาก บริษัทที่ได้มาแนะนำเครื่องวัดความดันให้กับพวกเรานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์แล้วก็จะเป็นพระพรส่งต่อไปยังพี่น้องในคริสตจักรต่อไปนะครับแล้วก็มากมากกว่านั้นผมคิดว่ามันเป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่เราจะใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้านะครับก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้าและประทับใจมากนะครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรนะครับให้ทุกคนที่ได้ใช้เครื่องนี้และมีโอกาสได้มาอบรมในครั้งนี้นะครับจะได้รับพระพรอย่างท่วมท้นจากพระเจ้าร่วมกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ค่ะก็สวัสดีค่ะนะคะชื่อพิภาพรทองสุขนะคะเป็นศิษยาภิบาลที่คริสตจักรชะอวดภาคที่เก้านะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่ทางทีมผู้รับใช้ทางภาคใต้นะคะเราก็ได้มีโอกาสนะคะได้มาอบรมเกี่ยวกับเครื่องวัดความดันนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากนะคะเพราะว่าตามคริสตจักรต่างๆก็จะมีผู้สูงอายุหรือว่าวัยทำงานก็ตามนะทุกคนก็สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะวันนี้ก็ได้รับประโยชน์มากมายทั้งเรื่องความดันสูงเอ่ยทั้งเรื่องการเต้นของหัวใจเอ่ยหรือว่าสุขภาพร่างกายต่างๆนะเครื่องวัดความดันนี้ก็ดีมากนะคะเพราะว่ามีส่วนช่วยในการเตือนเรานะคะหรือว่าเตือนสมาชิกของแต่ละคนนะแต่ละคริสตจักรนะคะเพื่อจะทำให้เราทราบนะคะถ้าทราบก่อนเราก็แก้ไขได้ทันนะคะแล้วก็ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะจากสภาคริสตจักรในประเทศไทยที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะทำให้เราทั้งหลายทุกคนที่นี่นะคะแล้วก็พี่น้องสมาชิกคริสตจักรของเรานะคะได้รับพระพรด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็เป็นโครงการที่ดีด้วยแล้วก็เชื่อแน่ว่าเราก็นำอุปกรณ์นี้นะคะไปประกาศกับชุมชนได้ด้วยนะบ้านใกล้เรือนเคียงก็สามารถมาวัดความดันกับเราได้ในทุกๆสัปดาห์นะคะก็ โครงการนี้ก็ดีมากนะคะแล้วก็ขอพระเจ้าอวยพระพรสำหรับผู้ที่มีส่วนนะคะในโครงการนี้ทุกท่านจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าด้วยขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ